<laughs> เอ้ยเกือบโดนหัวแล้วพี่นะ
น้องกินตัวเดียวเหรอ
น้องชื่ออะไร
อุ้ยเล็บคมมาก แล้วทำไมกินทิ้งกินขว้าง
<laughs> เอ้าเจอแท้หมวก แท้หมวกแล้ว <laughs>
หูหู
ขี้ขี้ขี้
จ้า
อ่า กินข้าวยังครับ
ป๊าป๊าถ่ายรูปให้ด้วย
วันนี้กินข้าวยังครับ
ป๊าป๊าถ่ายรูปให้ด้วย <laughs> อย่าอย่าตานะ
<laughs>
อืมซื้อหมวกมาได้ใช้เลย น้องทำอะไร
แทะแว่นแทะแว่น แทะแว่น <coughs> ถูกรักโดยผู้ชายสามคน
ป๊าป๊าลองไหม
นะ
<laughs> เธอไม่กินเหรอเธอมาแทะหมวกแล้วทำไม
มา เข้าบ้าน มานี้ เนื้อหอมมากครับ
แท้เนาะ
อยากได้อะไรเนี่ย <laughs> ผัดกันมา แทะหมวก ทั้งที่ข้าวอยู่ตรงนั้น
ทำอะไร
<laughs> กลัวไหม อ่ะไม่กลัวกล้องนะ
หมดยั
โอ้โห
ง
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย ไม่โฟกัสอ่ะ
บ้าจะกระสือ
ไม่หมดไงอะ
หมดแล้วมั้ง มันหมดแล้วนี่ แกะเฉยๆแต่ไม่กินแกะทำไมเนี่ย
ฮัลโหล สวัสดีครับ ทำไมไม่เหมือนเพื่อนอยู่คนเดียวเนี่ย สวัสดีครับ <laughs>
อุ๊ยอยู่ในบ้านน่ารักมากเลยอ้วน
อืมเห็นละ
มันมา
อ่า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 เบียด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 
อ้วนอ้วนดูตัว อ้วนดูตัวมันไหล ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
จัดผมจัดผม
ชิบหายแล้ว จักรจีอ่ะ
นกแก้วซาลอน นี่ก็กินจ้า
จักรจี
พอยังพอแล้วพอแล้วไหม พอแล้วไหม อื้อหือ <laughs> คนนี้เน้นกิน
เนี่ยเนี่ย มันเคี้ยวแล้วมันก็คายออกเดี๋ยวอ้วน
เขาไม่กินเผือกหรือเปล่า
น่ะเอามา
เป็นไงบ้างวันนี้ เป็นไงบ้าง
บู ประทับใจจ้ะ
เอ้ย
เขากินหมดแล้ว
ยื่นให้ข้างบนดิ ยื่นให้ข้างบนดิ
อ่ะอ่ะ
เอาเอาเอา ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เจ็บนะ
ร้ายกาจ
ว่ามันเจ็บ
ร้ายกาจน่ะ <laughs>
อ้วนเต็มเลย
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
อันนี้เล่นกล้อง
พี่หนูจะออกไปเลย
พอแล้ว